ผมโดนยิงโดยปืน.22
เหรอ
ไม่เป็นไรคือ
อ๋อโดนด้วยเหรอ
เป็น จ้ำๆโดน
เข้าอ๋อเข้า
ยิงโดนเลยเหรอ
ครับ
ยิงเนื้อแต่เป็นช้ำๆ
ครับ ครับผม
เรามาต่อกันที่เมื่อกี้เราดูเรื่องพระเครื่องเรื่องเขี้ยวเสืออะไรไปแล้วใช่ไหมครับมันยังไม่จบแน่นอนวันนี้มีทางวัดมีงาน
ครับ ใช่ เราก็เลยย้ายมาคุยกันต่อนี่เลยหน้าพระอุโบสถเลย
พอดี
ใช่
อากาศก็ดี
บรรยากาศแจ๋ว
หน้าเสือด้วย
ครับ
หน้าเสือเลย
ใช่ สบายเลย
แนะนำพี่
อ่ะได้
อ๋อใช่
ที่นำมาก่อน
ลืมไป
เออ
สวัสดีครับเมื่อกี้
ครับผม
อันนี้
พี่หนูกับพี่เล็กเรารู้จักไปแล้ว
ครับ
ครับผม
อันนี้พี่ศักดา
พี่
น้องศักดา
ศักดา
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ศักดา
สวัสดีครับพี่ศักดาสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
พี่ศักดาที่เคยอยู่วงอินคาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนนะคนละ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
นักร้องเสียงดังครับ
อ๋ออันนี้หล่อกว่า
ครับ
โอเคครับเรามาพูดกันต่อเลยดีกว่า
อันนี้พี่ศักดานำมานี่เป็นอะไรบ้างครับให้พี่แนะนำดูมีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็น ภาพสมัยเก่าหลวงปู่ปานนะครับเนี่ย
หลวงพ่อปาน
อ๋อ
ภาพสมัยเก่า
อันนี้คือของแท้เลยใช่ไหมครับ
ครับเป็นภาพต้นฉบับเลย
อันนี้ นี่ของแท้ๆเลยครับ
ต้นฉบับ
อ๋อสมัยก่อนนี่เขาอันนี้คือย้อมสีใช่ไหมครับก็คือเป็นถ่ายออกมาเป็นขาวดำหรือว่ามันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นต้นฉบับเลย
เขาทานรู้สึกจะทานในฟิล์มนะ
เริ่ม อ๋อเหรอครับ
ใช่
ครับครับ
แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีการแต่ง
อ๋อ ครับ
แต่งนิดหน่อยครับยำ
ย้อม
ใช่ครับ
อ๋อย้อมฟิล์มเขาเรียกย้อมฟิล์มใช่แล้ว
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคือเป็นภาพที่ ออก
ต้น
สมัย
มาจากฟิล์ม
กำเนิด
ต้นกำเนิด
ใช่
แท้ๆเลย
ใช่
ครับ
อ๋อที่เขาเอาไปก๊อป
เป็นภาพต้นฉบับ
ครับก๊อปกัน
กันก็คือ
ครับรูป
ใช่
นี่เลยใช่ไหมครับ
นี้แหละครับ
ที่เขาก๊อปมาก็คือก๊อปจากรูปนี้ไปครับ
แล้วพี่ไม่เสียดายที่จะเอามาฝากผมในนี้มัน
เอาอีกแล้วศักดาคมเอาอีกแล้ว
ละ
มันต้องมีพลาดสักวันหนึ่งแหละ
สัปดาห์ไม่มีปัญหาเราก็บอกเดี๋ยวจะก๊อปให้
เพราะว่า นี่มีคนให้ราคาเยอะมาก
เหรอครับ
ครับผม
ลองดูลองเอ่ยให้ผมชื่นใจสักนิดว่า
ไปเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวเลขไปถึงไหนครับพี่
ห้าตัวห้าตัวห้าตัว
ตัวเลขเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ที่200,000
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แต่
ครับ
ก็ยัง
ก็ยังอยู่
ยังใจแข็งอยู่
ก็ยังอยู่
อยู่
ไม่พี่ห่วงไหมเอาจริงห่วงเลยใช่ไหม
ก็เป็นแบบภาพที่ตกทอดมาครับแบบนี้ก็เลยเก็บไว้
อ๋ออันนี้คือของจากที่บ้านเลยเหรอครับ
ครับผมเนี่ยก็เลยเก็บกันไว้
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมก็เหมือนกับที่พี่หนูอ่ะที่แกขอพี่หนูแล้วพี่หนูเขาเงียบเงียบเงียบ
<laughs> ไม่ตอบ
เขาเป็นของตกทอด
ไม่ตอบซะงั้น อันนี้ก็คือของพี่ศักดาด้วย
ครับ
ครับ
ทั้งหมดเหรอครับอ๋อโอเค
ถ่าย
รูปภาพนี้
อันนี้รูปภาพใช่ไหมครับ
ท่านได้ปลุกเสกไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ปลุกเสกครับก็เหมือนเป็นของที่ระลึกของที่เราได้แต่กราบไหว้บูชาได้เนาะ
ครับ
ครับ
ใช่
ผมเชื่อว่าถ้าหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่เก่งขนาดนี้เนี่ย แค่รูปภาพท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ผม
ภาพนี้มันเป็นภาพต้นฉบับที่ว่าถ่ายจากในวัง
นะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะมีกล้องเนี่ย หายากครับ
ฮะ อ๋อใช่ต้องเป็นคนชั้นสูงเท่านั้น
ครับ ใช่
แล้วอย่างนี้อันนี้คือผ้ายันเหรอครับหรือว่า
พยัญครับ
ผ้ายัน
อ๋อแต่อันนี้ปลุกเสก
ครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
ทางวัดออกจำหน่าย
อันนี้เป็นผ้ายันที่ทางวัดออกครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อันนี้ตั้งแต่ปีอะไรพอจำได้ไหมพี่
ปี2492 ครับ
2492 ครับ
2492
เสา
เสา
นะ
ห้า
ห้า
เรากี่ขวบแล้วนะตอนนั้น
แม่ผมยังไม่เกิดครับแม่ผมเกิด 2493ครับพี่เอ
อ๋อเลย โอเค
อายุ
เรามาเข้าเรื่องของวัตถุมงคลกับรูปภาพดีกว่านะอย่างสองชิ้นเนี้ยผมว่าเป็นที่ระลึกแหละนะอันนี้เนี่ยมีคุณค่าทางด้านเรื่องอายุเรื่องความสวยงาม
ครับ
ความเก่าแต่อันเนี้ย ถือว่าเป็นวัตถุมงคลด้วย
วัตถุมงคล
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ว่าทางวัดท่านจัดทำขึ้น
จัดทำขึ้น
อ๋อ
2492อ่ะ
ครับ
2492
โอ้ยังเก็บได้อย่างดีเลยครับ
แล้วปลุกเสกโดยเกจิท่านใดอะครับ
โอ้โห
หลาย
หลาย
เยอะ
คณาจารย์ครับ
องค์มากครับ
เยอะมากครับ
อ๋อเหรอ
เกจิรุ่นเก่าๆเนี่ย
หลวงพ่อเคนวัดเขาอิโต้ก็มา
อ๋อ
หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว
อ๋อ
หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว
วัดกิ่งแก้ว
หลวงพ่อเสือวัดไผ่สามกอ
อ่า
อ๋อหลวงพ่อดิ่งที่แกะลิง
ครับ ครับ
ลิงจับหลัก
มาหลายองค์
เนื่องด้วยงานอะไรครับถึงเชิญเกจิดังๆเยอะขนาดนี้มาปลุกเสกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นงานที่ว่าหล่อรูปองค์หลวงพ่อโสธรครับ
หล่อรูป หลวงพ่อโสธร
อ๋อ
ของที่วัดนี้หรือเปล่าครับที่วัดเป็นคนทำใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ไม่คือสมัยก่อนน่ะเกจิอ่ะเขาจะลิงก์กันอยู่แล้วตรง
แล้วตัว
ใช่
ไหนมีงานอะไรเขาก็จะไปร่วมสวดร่วมเสกด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่านะ
อืม งั้นก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของวัดบ้านเราเหมือนกันใช่
ใช่
ใช่
ไหมพี่
ครับ
งานใหญ่เลยครับ
ครับเป็นงานใหญ่ตอนนั้นท่านเจ้าคุณศรีสนวัด
แล้ว
ก็ยังมา
สุทัศน์ท่านมาเป็นประธาน
เป็นประธานพิธีครับผม
อ๋อครับ
งั้นแสดงว่า นอกเหนือจาก ผ้ายันแล้วก็ยังต้องมีในรุ่นนั้นน่าจะมีชิ้นอื่นอีกไหมครับนอกจาก
มีครับ
ก็มีรูป
ผ้ายัน
ครับ
เสือใหญ่
อืม
อันไหน
ก็จะมี
อาจารย์
คืออะไร
มีรูปครับ
ดาหยิบรูปเสือใหญ่เนี่ย
เนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อก็ทำแบบ
เนี่ยปี 92
ไซส์ให้บูชาด้วยโอ้
ครับเป็น
ใช่ครับ
เนี่ยครับรูป
สาธุ
เนี่ยใช่
ขนาดห้อยคอครับ
เสือใหญ่
ครับอ๋อ
ขาดให้คอ
ไปอย่างนี้ปลุกเสกแน่
อันนี้จะเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกของหลวงปู่ปานที่ว่ามี
หลวงปู่ปาน
ครับ
ที่ทางวัดท่านได้สร้างขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเหรียญดอกจิกรุ่นแรก
ครับ
ที่สร้างพร้อมกันนะ
อื
เดี๋ยวจะหยิบ
ม
อันไหนคือดอกจิก
นี่เหรียญ
เนี่ย
เป็นเหรียญครับ
เหรียญดอกจิกที่มี
มีเหรียญดอกจิก
เขาเรียกพิมพ์ดอก
ประสบการณ์สูง
เหรียญแรก
ผมก็ไม่กล้าหยิบก็ไม่รู้ว่าของใครอะไรยังไงก็เกรงใจอยู่ก็
ครับผม
ได้ครับได้
เดี๋ยวจะผิดไม้ผิด
หยิบดูได้เลยครับ
แกะเอาแบบ
มือก็ไม่ อะไร
นี้ฮะ
อ๋อเอาแบบจากรูปภาพไปใช่ไหมครับ
ครับครับแบบนี้จากรูปภาพไปแกะเลย
ถ้าส่องดูนี่คือจะพิมพ์เดียวกันเลย ครับ
เหมือนเลยอะ
อืม
ครับ
อ๋ออยู่ในวาระเดียวกันอันนี้อยู่
ครับ
ครับ
ในวาระเดียวกันใช่ครับ
ที่สร้าง ครับ
24ก็โอ้โหก็70แล้วนะ
ครับ
70นิดๆแล้วนะ
ครับ
แล้วยังมีก่อนรุ่นนี้อีก
ยังจะมีก่อนรุ่นนี้ครับ
24เท่าไหร่นะ
2492
2483อันนี้
2483
อ๋ออันนี้รุ่นก่อน
2483
อันนี้
ครับ
แต่
ครับอันนี้เป็น
ก่อนนะครับ
หมายถึงว่า
รุ่นแรกที่สร้าง
ที่ท่านเลย
อ๋อสาธุ
เหรียญแรก
โอ้นี่สวยนะ
หลวงพ่อปานวัดบางยี่เขียนไว้แล้ว
ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อย
เป็นเหรียญที่
เหรียญ
หลวงพ่อสายท่านสร้าง
ที่
อืมโอ้สวยสวย
เหรียญรุ่นแรก
ครับ
พูดถึงว่า ที่เราเห็นว่าตรงเนี้ยอย่างใบอันนี้เป็นใบมรณะ
ครับ
ใบแจ้งความผู้จัดการมาครับ
แจ้งความ มรณะทำไมถึงมีลงหลายชื่อจังอะครับคืออะไรอะครับ
อืม เจ้าภาพไงเจ้าภาพที่จะจัด
ใช่เขาก็
เจ้าภาพ
งาน
ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก
แต่งตั้งจากวัด
จะมีกง
ทางหลวงครับหมายก่อนนี้หลวงปู่เหมือน
กงที่
ท่านได้รับพระราชทานจาก พระบาทสมเด็จ
ครับ
พระปิยมหาราชนะฮะร.5ของเราเนี่ย
ครับ
ครับเวลาท่านมรณภาพเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งไปที่สำนัก พระราชวัง
อืม
ถึงจะ พระราชทานเพลิงได้ต้องแจ้งก่อน
พระราชทานเพลิงศพ
อืม
แล้วก็บุคคลที่อยู่ในภาพเนี่ย ก็เป็นผู้ได้รับมอบหมาย
เป็นผู้จัดการ
ที่มีรายชื่ออยู่ในใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รายชื่อที่อยู่เนี่ย จะเป็นผู้ที่แกะเสือ ถวายหลวงปู่
อืม
ก็จะมีกงผมอยู่คนเดียวที่ว่าไม่ใช่ช่างแกะเสือคือนายจินเฉยเนี่ย
อืม
งั้นแสดงว่าแต่ใบนี้ไม่ได้เป็นของครอบครัวพี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมยังหาไม่ได้เลย
เอาใบนี้มันไม่ได้ออกมาเป็นใบเดียวเหรอครับ
ออกมาหลายใบครับ
ออกมาหลายใบ
แต่เขาอาจจะแบบทิ้งไปอะไรไปไงมันนานแล้วอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเก่ามากออกมาตั้งแต่พ.ศ. 2453ก็มีการผุพังไป
เคยคุยกันไหมฮะว่าขอว่าจะเอาไปไว้เพื่อเป็น
เคยขอเขาก็ไม่ให้
อ๋อ ลองขอลองอยากขออย่างเดียวเนี่ยลองพี่ลองคุย
ยื่นแบงค์ไปด้วย
และ
เออลองคุย
ยื่นไปแล้วนะครับ
แล้วเขายังไง
ก็เฉย
เฉยเฉยเฉย
เฉย พี่ก็ยื่นเพิ่มสิ
มันหนาไม่พอมันหนาไม่พอ
แล้ว ชื่อรายชื่อเนี้ยจะไม่มีนามสกุลเลย มีแต่ชื่อนะนามสกุลไม่มี
อ๋อเป็น
คือสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ยังไม่มีนามสกุลใช้เลยนะ
ยังไม่มีนามสกุลครับ
นามสกุลตั้ง
อ๋อก็เป็นนายมานายอะไรเนี่ย
โอ้เนี่ยดูเลย แค่นี้ฮะ
ครับ
เก่ามาก
อย่างกงผมเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
ก็ยังไม่มีชื่อทางไทยเป็นคน
เออ
อ๋อ
จีน
เออ
แล้วเขาเฉยๆเขาก็
ครับ
เออ
เลยเรียกจีนเฉย
ก็
จริงๆ
นายจีนเฉย
เออดี
ตอนหลังถึงจะมีชื่อมีนามสกุล
นามสกุลอะไรตอนนี้พี่นามสกุลอะไร
เมื่อก่อนนี้กงใช้แซ่ลิ้มครับ
ครับตอนนี้เป็น
แล้วเปลี่ยนมาเป็นลิ้มวัฒนะ
ลิมวัฒนะตอนนี้วัตถุมงคลเนี่ยที่ทางวัดเนี่ยยังทำอยู่ไหมครับที่เป็นของหลวงปู่ปานในแบบที่วัดทำหรือใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนว่าบางทีเรามาเราก็อยากจะหาเก็บสะสมหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อยากมีของติดไม้ติดมือ
ในส่วนนี้ก็ทางวัดก็ยังมีจัดสร้างขึ้นนะครับ
มีออก
แต่ไม่ใช่เขี้ยวแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้
มี
จะเป็นโลหะ
แล้วเนาะผิดกฎหมายอ๋อเป็น
ครับครับ
เป็นแต่ส่วนมากจะเป็นโลหะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
คือตั้งแต่ สมัยก่อนเนี่ย พอมาถึงปัจจุบันนะรุ่นหลังเนี่ยทางวัดเนี่ยจะไม่สร้างเขี้ยวเสือตามรอยหลวงปู่เลยก็จะสร้างเป็นเนื้อโลหะ
เนี่ย เสือโลหะที่รุ่นแรกเนี่ย
เนี่ยครับเสือโลหะ
ครับ
อ๋อนี่
เนี่ย
อันนี้
ครับ
เนี่ย
ราคาโลหะ
ตัวเนี้ย
จะเป็นเสือโลหะรุ่นแรกของที่วัด
ครับ
รุ่นแรกอย่างนี้ราคา
ที่สร้าง
เสือโลหะครับผม
ขึ้นแล้วไหม
ราคาเป็นไงครับราคา
ก็หมื่นต้นๆนะครับ
ตอนนี้ก็หลักหมื่นแล้วครับ
5 ตัว
ออกจากวัดตอนนั้นราคาเท่าไหร่พี่
อ๋อ
25 บาท
25 บาทครับ
25 บาท
แล้ว
25บาท
อันนี้ทันหลวงปู่ไหมครับไม่ทัน
ไม่ทันครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันแล้วอืมโอ้น่ารักดีนะ
ครับ
พิธีฝังลูกนิมิต
แต่ว่าก็ได้ รับความนิยมจากวงการว่า
สูงเลยโอ้
อ๋อ โอ้จาก25 บาทตอนนี้ก็เป็นหมื่นกว่าบาทแล้ว
ครับ
สอง
อืม
มีเคยคนเช่าสูงสุด
พี่ผม
25,000 บาท
แล้วครับ
ครับผม
กลับมาถามอีกเรื่องหนึ่งพี่ผมเห็นจากหลายที่ผมก็เคยเจอเกจิหลายก็ไม่ใช่เกจิผมเจอพี่ๆหลายคนที่เป็นนักสะสมที่ว่ามีเสือมีอะไรทำไมบางคนต้องมีคล้องคอต้องมีมัดเชือกหรืออะไรอย่าง
มัดเชือก
เออ
นี้ไว้อะพี่เนี่ยผมเห็นของพี่ก็มี
คือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจริงไหมผมเคยได้ยินมาว่าเพราะเสือดุก็เลยต้องมัด
อ๋อ
สมัยก่อนเขาคิดว่ามันจะตะอันตรธานหายได้
ไว้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องรัดไว้มัดไว้ก่อน
อ๋อ ไม่ให้หาย
มัดไว้รัด
อ๋อเหรอ
<laughs> กลัวหาย
ไว้ใช้เชือกรัดอีกที
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีพลาสติกครับ
ครับ
อ่า
ก็ต้องอาศัยรัดเอา
อ๋อคือเอาเชือกคล้องเสร็จ
เพื่อจะมาทำมา
อ่
แล้วก็
แขวน
า
ร้อยสร้อยต่อ
ครับสมัยก่อนยังไม่มี
บางคน
อ๋อ
แบบ
แบบ
โอเคผม
ลวดอ่ะ
เชือกมันขาดง่ายก็เลยบางทีร้อยทองเลย
เข้าใจแล้ว
แล้วที่ผมเคยได้ยินเขาตอบโหยมันดุ
ใช่
มันดุ
เออ
ต้องเกี่ยวมันไว้ไม่งั้นมันทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เขาเล่าว่าอย่างนี้เขาบอกว่าที่ผมจำได้นะคือ
ครับ
เขาเอาสินแสมา
เออ
แล้วสินแสเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมตัวเนี้ยต้องรัดไว้
อืม
เพราะมันดุเออเขาว่าอย่างนั้นสินแสเป็นคนทักเขาไม่ได้เขาเป็นคนบอกเองก็ไม่แน่อาจจะเป็นตัวอย่างที่พี่หนูเล่าให้ฟังเรื่องตัวจ่าฝูงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
ครับแล้วก็ประการหนึ่งก็คือว่า รัดไว้เนี่ยแล้วก็เอาไว้แขวนจะได้ไม่หายด้วยเพราะสมัยก่อนเนี่ยเสือเนี่ยตกหล่นหายเยอะ
ครับ ถ้าพกก็จะหาย
ก็อย่างที่พี่บอกว่าเขาไปเอง
อ๋อ
ครับ
เออ
อ่า
แต่ก็จะมีวิธีเอาเขากลับมา
ครับ
หรือต้องไปรบกวน หลวงปู่มาโอเคถ้าเป็นยุคหลวงปู่ก็หลวงปู่อาจจะเรียกกลับมาได้
ใช่
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าไปอยู่สมมติว่าเสือไปอยู่กับพี่เอพี่เอรับจากหลวงปู่ไปแล้วแล้วอยู่ดีๆหายไปพี่เอจะเรียกกลับมาได้เองไหม
หายไป
กูไปตามที่มึงกันแหละถ้าหายไป
มีครับ
<laughs>
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวมันก็เขาจะมีวิธีใช่ไหมครับมีวิธี
ครับสมัยก่อนเขาก็ถ้าหายเนี่ยบางคนเขาก็ ที่เขาเล่ากันนะครับ
จุดธูปอ่ะ
เขาก็จุดธูปบอกแล้วก็เอาเนื้อหมูเนี่ย
เอาเนื้อมาล่ออย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ผูกกับเชือก สมมติว่าเขาหายในน้ำเนี่ยในคลองเนี่ยเขาก็เอาไปลากในคลอง
ลงอาบน้ำหายอะไรอย่างงี้
ครับก็มี
อ๋อ
บางทีก็หายตามข้างทางเนี่ยเขาก็เอาหมูลากเลยหมูเราก็ ผูกกับเชือกเนี่ยเนื้อหมูฮะเนื้อหมูชิ้นเนี่ยแล้วก็ลาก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 อย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วติดไหมครับ
ครับ
เหรอ
ครับ
โอ้ไม่
นี่
สมัยก่อนนะครับสมัยนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ
ธรรมดานะ
ผมอยากถามเหมือนกันพี่เคย อยากได้ลองอะไรแบบนี้บ้างไหมพี่ในยุคปัจจุบัน
ใครจะกล้าเอาไป
ไม่เคยได้ลองฮะเพราะว่าไม่หาย
ใครจะกล้าไปโยนลงน้ำอ่ะ
ไม่ได้ลอง
ไม่ถึงขั้นต้องโยนก็ได้ไง
เออ อ่า
มันคือจะได้รับรู้ถึงพุทธคุณที่
เรากลัวหายมากกว่า
ใช่
อืม
ก็มีอย่างที่พี่หนูเล่าครับ
ครับ
ครับ
ก็แบบว่ามีคนเขามาตลาดอย่างเงี้ยแล้วหมูเขากระโดดไปกัดไอ้เสือเขากระโดดไปกัดหมูที่เขียงหมูก็มี
อืม อ่ะ
เหรอ
แบบนั้นนะครับ
ครับ
โอ้
คือมาตลาดเนี่ย
แบบนั้น
เหน็บเสือมาแขวนเสือมาเสือเนี่ยได้หาย
อืม แต่ไปเจออีกที
เขาก็ไปตามหา
ไปกัดอยู่ที่
ก็ไปเจอที่เขียงหมูเนี่ยฮะ
นี่ครับที่
เขาเล่ากันบ่อยฮะ
เขาเล่ากันมาเนี่ยเป็นแบบนี้
เจอกันบ่อย
ของคู่กันนะเสือกับหมูคือวันนี้ต้องบอกว่าพุทธคุณเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่า
อืม
เสือหลวงพ่อปานเนี่ยพุทธคุณไปในทางไหน
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็พระผง
อืม
ตะกรุดน่าจะเป็นพุทธคุณไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่า
ครับ
ก็มาจากหลวงพ่อปานเหมือนกัน
หลวงพ่อปานครับ
ใช่ครับ
ปาน
ทีนี้คือถ้าเป็นรุ่นใหม่ทางวัดก็ยังมีทำอยู่
ทำอยู่ครับ
ครับครับ
แล้วก็พุทธคุณน่าจะไปในทิศทางเดียวกันไหมครับ
ก็ถ้าที่ฟังอยู่นะครับที่ฟังมาเนี่ยพุทธคุณท่านดีมากเลยถึงจะเป็นรุ่นที่ว่าไม่ทันหลวงปู่ปาน
ครับ
โอ้
ครับแต่ว่าคนที่เขาเอานำไปบูชาเนี่ยเขามีประสบการณ์
เออ
อ๋อเหรอครับ
กันมากครับ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อนะ
ฮะ
อย่างเสือที่รุ่น25 บาทเนี่ยก็ประสบการณ์มาก
อืม
ครับถึงได้เป็นที่
พี่เล็ก
มากคน
นิยม
เคยเจอไหมหรือได้ยินเรื่องเล่าอะไรมาไหมครับ
ก็เสือรุ่นนี้นะครับ 25 บาทเนี่ย
เออ ครับ
ครับ
อืม
คือว่า ลุงผมอะครับนะเขาอยู่ตรงคุ้งเนี่ย
อืม
เขาโดนยิงที่ตรงป้ายรถเมล์นะครับ
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าหรือยังไง
กระสุนนี่ออกแบบออกข้างครับ
โอ้ยิงไม่โดนเลย
คือไม่
โอ้
พลาดเลย
เข้าด้านนี้ออกข้างนี้มองไม่โดนนะไม่โดน
รอด ใช่ไหม ไม่โดน
เดี๋ยวเราเนี่ยเอาอีกแล้ว
<laughs>
ชื่อตาเสาครับตาเสา
คือหมายถึงว่าแกโดนยิงแล้วไม่ได้ยิงนัดเดียวทุกนัดเนี่
เออ
ครับผม
ยไม่เข้าตัวแกเลย
ครับผมออกข้างหมด
เออ
ไปหมดเลย
ครับผม
แกห้อย
เสือ 25
ครับ
25 บาท
เสือ
บาท
เสือ
25
เนี่ยเหรอ
25 บาท
บาทเนี่ย
ครับรุ่น25เนี่ยครับ
อ๋อ
นี่ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นที่25นะครับคือตอนนั้นน่ะ
ผมให้ 50เลย ผมให้ 50บาท
ทางวัดเนี่ยจัดจำหน่ายราคา25
ราคา
บาท ก็เลยเรียกรุ่น 25แต่
อ๋อนึกว่าจะขายผม 25
ออกปี 17ฝั่งลูก
จริงๆคือรุ่นฝั่งรุ่นนิมิต
ปี
นิมิตครับ
อื
17
ม
รุ่นเนี้ยตอนปลุกเสก เสร็จเนี่ยที่โบสถ์หลังเนี้ยครับ
ครับ
ครับ
แต่เป็นโบสถ์เก่านะ
อืม
ฮะตรงเนี้ยเขาก็มีทหารเนี่ย เขาก็เช่าจากตู้เนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วเขาก็ไปลองที่หลังโบสถ์เนี่ยครับสมัยก่อนนี่หลังโบสถ์นี่จะติดกับ
ขอลองเลย
อ่า
สนามกีฬาโรงเรียนวัดมงคลโคตวาส
ครับ อืม
ก็จะมีต้นแสม
อืม
เขาก็เอาไป
แขวนเลย
ครับลองที่นั่นเนี่ย
ว่าแล้ว
คน
จำหน่ายหมดตั้งแต่3 วัน
แล้วครับ
ครับ
โอ้โห
คนแห่มาเอามาก
คนแย่งกัน
แล้วครับ
โอ้โหนั่งรถ
เลย
ยังพอตามหาได้ไหมพี่
ก็ได้ครับแต่ราคาจะสูงหน่อย
ราคาสูง
อ่ะตอนนี้พูดถึงสิงห์องค์นี้เมื่อกี้พี่พูดว่าราคา
เสือ
เสือ
เสือหรือสิงห์วะเสือ
เสือครับเสือ
ตอนนี้ที่ว่า25 บาทเนี่ยตอนนี้ถ้ายังพอหาได้ยังอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ห้าตัว
ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก20,000
20,000
20,000 กว่าก็มี
คือที่บอกไว้เผื่อเพื่อนๆที่
อืม
คือมันยากเหลือเกินสำหรับเขี้ยวเสือฮะ
ครับใช่
อืม
แล้วก็อยากได้ลักษณะรูปลักษณ์ที่เป็นเหมือนเสือในแบบดั้งเดิมแต่ว่าก็คือเนื้อคงไม่ใช่เขี้ยวแล้วล่ะ
ครับ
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 ก็ยังพอหาได้หรือว่ามีอะไรก็ปรึกษาทางพวกพี่ๆในท้องถิ่นได้
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เพราะพี่ๆนี่เป็นคนที่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ปรึกษาได้ไหมพี่ถ้าสมมุติว่า ผมอยากจะเริ่มเล่นพอเช่าหาบูชาได้
ครับ
ถ้าผมเป็นคนใหม่ที่อยากจะเริ่มอ่ะผมจะควรจะมีรุ่นไหนไว้หรืออะไรเงี้ยจะ พอหยิบจับได้หลักพันหรืออะไรที่พี่แนะนำได้หรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ได้หมดนะครับอืม
ก็แล้วแต่งบประมาณไงใช่ไหม
เพราะว่า
ไม่ได้
<laughs>
ครับ
แล้วมีที่ไหมครับเช่นแบบว่าหรือว่ามาปรึกษาพวกพี่เดี๋ยวพวกพี่ลองดูว่าในพื้นที่มีไหมหรืออะไรเงี้ย
อืม ใช่ อ่า ได้เดี๋ยวได้
ว่าถ้าพบเจอกันก็สอบถามได้ครับผม
เออ
พี่เขามี Facebook นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เดี๋ยว
หนูเคยมี Facebook ผมแอบไปแล้วเออเขา
เราขึ้นไปให้ก็ได้เผื่อว่าใครจะมีข้อมูลแลกเปลี่ยน
มีชื่อเสียงเขามีชื่อเสียงเฮ้ย
ครับ
ครับ <laughs>
เขามีชื่อเสียงอะแต่เมื่อกี้ที่เอถามเขาไม่ตอบสักอันเลย
ยัง
ถามแบบแถไปเรื่อยตอบไปเรื่อย
เดี๋ยวถามจนให้อ่ะแหละ
กำลังใช้ความคิดครับ
อย่าง
ก็แล้วผมคิด
อย่างประสบการณ์ที่เกิดจากตัวเองนะครับคือว่า
ว่ามันกล้าถามเราได้ไง
ครับพี่
ผมเนี่ยแฝนหลวงปู่ปานธุดงค์เนี่ยครับ
อ่า
คือถิ่นบ้านเกิดผมเลย
อ๋อลุงพลธุดงค์อืม
คือออกที่วัดโพธาราม
ครับ
อ๋อบางเยี่ยไหนใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เออบางที่ไหน
วัดบางเฮียใน
อืม
ผมสมัยนั้นผมเรียนอยู่กรุงเทพช่างกล
หยิบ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 
โอ้สบายเลยเดี๋ยวแบบจาก
ครับผมแล้วนั้นปุ๊บเนี่ย
ลายหยิบพระดิ
ครับ
เออ
อันนี้นะครับ
อ่า
เนี่ยก็พิธีแบบว่าเอาพิธีแบบ วัดสุทัศน์เนี่ยมาทำ
ครับ
เนี่ยครับ
เป็นไงพี่ประสบการณ์
มีประสบการณ์นะ
พระมหาไพโรจน์
การ
เป็นคนจัดสร้าง
อืม
คือตอนนั้นน่ะสมัยปี2537เนี่ย ผมเรียนอยู่ปวชกรุงเทพช่าง
มาเทพช่างด้วย
ก็ ขากลับไปบ้านนะตอนนั้นเขามีการสถาปนา
อืม
โรงเรียนเปรมฤทัย
อายา
ตอนหน้าเปรมฤทัย
อ๋ออลิกันเหรอ
อะไรอีกแล้ว
ตามทางผ่าน
ก็ไม่เชิงคือทางผ่าน
เออ
อ๋อ
คือว่า ผมก็ต้องนั่งรถกลับมาอยู่แล้ว
ดีไปบอกบูรณพลละฮา
นะครับ
ดีนะผมเด็ก
เพราะว่าบูรณพลก็อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัล
ขาสั้น
ใช่
ก็คือว่า
เออ
รู้จักกันมีอะไรมั่งก็มี
เป็นไงพี่แล้ว
รู้จักกัน ครับผม
พอ คือด้วยบารมีของหลวงปู่ปานเราเลย
ครับผมก็ผมโดนยิงโดยปืน.22
เหรอ
ครับผม
จริงอ่ะยิงแล้ว
ไม่เป็นไรคือ
อ๋อโดนด้วยเหรอ
เป็น จ้ำๆโดน
เข้าอ๋อเข้า
ยิงโดนเลยเหรอ
ครับ
ยิงเนื้อแต่เป็น
อืม
ครับ
ช้ำๆ
ครับผม รอย
อ๋อ
ยังไหม้อยู่
กี่เม็ดอะพี่ยิงกี่เม็ด
เม็ดหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
เอ้าพี่
เม็ด
ยิงมาเม็ด
แล้ว
เดียวก็จะ
หนึ่ง
องค์นี้ทันท่านไหม
ดิ้นแล้ว
นะไม่ทัน
อ๋อไม่ทันแล้วครับ
ไม่ขนาดไม่ทันนะ
หลวงปู่ปานครับผม
ครับ
โอ้ก็พุทธคุณก็ยังใช้ได้เลยนะ
แต่ส่วนมากนะครับถึงเจ้าของไม่ทัน
ไม่ทัน
ท่านหลวงปู่นะ
อืม
แต่ว่า ทางคงกระพันแกจะโดดเด่นมากจริงๆ
ใช่
อืมอืมอืม
ครับ
แล้วในสมัยนั้นน่ะ ในสมัยนั้น ที่ออกมาครับคนแถวจันทร์น่ะจะมาทอดกฐินออกมาเยอะ
อืม
อืม
ได้กันไปเยอะมากเพราะว่า
อืม
เขาไปโดนยิงที่ไร่ทุเรียนสวนเงาะสวนอะไรเงี้ยเขาโดนยิงมาเขาก็มาฟ้านหาซึ่งในสมัยนั้นน่ะเขาก็มาหาว่าใครมีหลวงปู่ปานธุดงค์มั่ง
อืม
เขาเช่าในราคาที่ 1,000 บาท
สมัยนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ในสมัยนั้นนะครับ
1,000 บาทในขณะที่ตอนนั้นน่ะราคาตัววัตถุเองอยู่ที่
1,000 บาท ครับผม
ออกจากวัดเท่าไหร่
หลักร้อยออกวัดเนี่ยเท่าไหร่พี่
ครับ ออกจากวัดเนี่ยเขาเช่าหากันมา50 บาท
50 บาท
โอ้มาเอาตั้ง1,000
ครับผม
คล้ายๆกับรุ่น25นี่เนาะ
คือก็
เออ
อืม
แล้วรุ่นธุดงค์นี้ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ถ้าสวยๆก็มีหมื่นครับ
อ๋อก็ยังเช่าหาได้นะเออ
ก็ได้นะแต่จะมีของไหมแค่นั้นจะหากัน
พอเช่าหาได้
ใช่
เจอหรือใครที่มีอยู่จะเปลี่ยนมือกันไหมแค่นั้นแหละ
หา
อืมอืมอืมส่วนมากก็เป็นที่หวงแหน
ใช่ใช่
เพราะว่ามีอยู่ประมาณ200 องค์
อ๋อเหรอครับแต่สร้างแค่ 200
สร้างสร้างแล้วเหรอ
สร้าง
องค์
เฮ้ยโหอันนี้น่าจะราคาดีดไวนะถ้างั้นอ่ะ
200 องค์
อืม
200กว่าองค์เองอ่ะ
นะ
ถือว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์ความรู้สึกของผมว่าที่เวลาฟังมาเจอพวกพี่ๆเวลาเราทำรายการเราไปเจอแขกรับเชิญหรืออะไรเงี้ย
เรื่องจริงเออ
มันทำให้ผมรู้สึกว่า คือถ้าเรามีความศรัทธาจริงอ่ะ
อืม
คือบาง
พลังก็เกิด
ใช่ครับ
อืม
พอศรัทธาแล้วมันทุกอย่างมาในเรื่องที่ดีมันเกิดมันดูแลเราอย่างดีที่สุดผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วอย่างที่พี่เอเคยบอกว่าไม่ต้องมาห้อยหรอกแค่นึกถึง
อืม
จริงๆอ่ะมันอยู่ที่จิตเราใช่ไหมสื่อถึงท่าน
อืม
ครับ
ตัวท่านแล้วก็รูปลักษณ์ที่เราถือ
อ่า
ถ้าจิตถึงนะตัดรูปหนังสือพิมพ์ยังได้ แต่คราวเนี้ยที่เราต้องพึ่งพาวัตถุมงคลที่มีการปลุกเสกหรือว่ามีพิธีด้วยเพราะว่าจิตบางคนเราไม่ถึง
อืม
เหมือนมันก็คะแนนเต็ม10 ใช่ไหมแล้วจิตเรา5เอาได้พุทธคุณจากพระอีกด้วย5ก็เต็ม10ละหรือจิตเรา3พุทธคุณก็เลยไป7เนี่ยก็เป็น10อะไรอย่างเงี้ยที่จิตเราอยู่ที่พระเครื่องแต่ถ้าไม่ปฏิบัติเลยก็มีพระเครื่องดีๆไว้ก็ดี
อ๋อ มีเกจิดังๆในพื้นที่เราอีกไหมครับหรือว่าอย่าง
แถวนี้ใช่ไหม
แถวเนี้ยแถวในเนี้ย
ถ้าพูดถึงปัจจุบันใช่ไหมครับปัจจุบันเหรอ
ใช่ครับมีการกล่าวถึงไหมหรือว่าตั้งแต่
อ๋อ
ดำเนินในวัยของพี่ที่พี่รับรู้มาอะไรเงี้ยครับ
โอ้ถ้าเป็นรุ่นหลังจากหลวงปู่ก็จะมีหลวงพ่อสาย
หลวงพ่อสาย
แต่ก็ไม่ได้ดังเท่าขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีหลวงพ่อผัน
หลวงพ่อผัน
เพราะว่าอย่างหลวงพ่อปานเนี่ยต้องเรียกว่า
ท่านเป็นปรมาจารย์แล้ว
เราดูแล้ว
ปรมาจารย์
ใช่
ดังอันดับโอ้โหก็ถ้าขึ้นเป็นเครื่องรางอันดับหนึ่งได้นี่ต้อง
ก็สุดไปแล้วอ่ะ
ก็สุดแล้วก็คือดังทั้งประเทศ
เพราะว่า ครูบาอาจารย์ทาง ท้องถิ่นเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นสายจากหลวงพ่อปานทั้งนั้น
ใช่
นะ
ผมอะ ก็รู้อยู่ก็เห็นอยู่เนาะตามมือทำนะผมก็ไล่เก็บหมด
ผมต้องยอมรับว่าหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นองค์เดียวที่ผม
แขวนแล้วรู้จักผมหงุดหงิดนะ เป็นไหมห้อยเขี้ยวเสือ
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าคนที่แขวน
ผมเป็น
ผมห้อยไม่ได้
แขวน
ผม
เออ
เสือเนี่ย
จะแบบขี้โมโห
บางคนเนี่ยอารมณ์จะร้อนขึ้น
อืม
จริงผมเป็นโอ้โหเดินขวางหูขวางตาได้ไม่ได้หรอก
ใช่
เตะเมียกองเฮ้ย อ๋ออันนี้คือสาเหตุหนึ่งว่าที่พี่
บางคน ไม่บางคนเมียเตะ
ที่แขวนเสือใช่ไหม
อ่า
เอเขาส่วนใหญ่เขาผมก็ไม่เห็นเขามี
ผมห้อยไม่ได้
เออ
หนุมานอันนี้พูดได้เนาะหลายๆสายอย่างหนุมานเนี่ยเหนื่อย
ครับ
งานเข้าจริงแต่เหนื่อยเหมือนเพราะไม่เพราะหนุมานอ่ะเขาออกรบ
ยุ่ง
ต้องผันอาสาเนาะ
ตลอด ผมถึงห้อยองคตไงเจรจาอย่างเดียวง่าย
อืม เจรจา
เออเคยจ้างเดียว
แต่ก็ดี
เราเน้นเมตตาเนาะ
เออ
ตอน
ครับ
หนุมานเหนื่อยแต่ถามว่างานเข้าไหมไปดูสิตอนที่อะไรนะแบมใช่ไหมไอ้แฟนฟลุกอ่ะที่เขาเคยออกเรื่อง
อ่า
อ่า
โอ้เขาก็สะสมนะ
เขาบอกเขาต้องหยุดห้อยหนุมานเหมือนกันเพราะไม่
ห้อยหนุ
อืม
งั้นงานเข้าตลอดมันก็
อ๋อนั่น
ก็ดีนะงานเข้าก็เงินเยอะนะ
นั่นเขาก็
ไม่แต่เข้าจนหยุดไม่ได้ไง
โอ
ใช่ต้อง
เขาจะต้องพักบ้าง
้
เอาออกอ่ะต้อง
ต้องเหนื่อยเหนื่อย
เอา
ต้องเหนื่อย
อย่างเสือหลวงพ่อ
ไป
เหนื่อย
เก็บอ่ะ
ปานเนี่ยผมรู้เลยเรื่องอำนาจบารมีอะไรแต่ใช้สำหรับบางงานได้สมมุติว่าผมจะไปเจรจาอะไรเอาสมมุติจะไปแบบทวงหนี้อย่างเงี้ยเราปุ๊บเราก็มีอำนาจมีบารมี
ใช่มัน
ก็ใช้ของเฉพาะ
คนเกรงกลัว
ยำเกรงเรา
งาน
เกรงขาม
แล้วพวกพี่มีเป็นแบบที่เอเขาพูดไหมคืออย่างพี่เนี่ยน่าจะมีพกเสือบ้างหรืออะไรบ้างเนี้ย
อ่า
ครับผมก็
ครับผม
แล้วเป็นไหม
แฝนติดตัวตลอด
เกี่ยวไหมพี่
หงุดหงิดไหมพี่หงุดหงิดไหมหรือแล้วแต่คน
มัน
สมัย
ก็มีอารมณ์ครับอารมณ์
หนุ่มๆก็เป็นเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
แบบนั้น
แต่ว่าพออายุพอจะมากขึ้นก็เริ่มใจเย็น
เมื่อวานผมได้มาเสืออะไรนะ
เสือผู้วงได้ด้วยนะ
เสือทองคำหลวงพ่ออะไรไม่รู้เฮ้ยเราก็เลยถอดออกเว้ยตัวเล็กๆอ่ะเฮ้ยถอดออกเดี๋ยวเสือโดน <laughs> เดี๋ยวโดนเสือกินอ๋อปรากฏว่าเขาถูกกันอีก
ครับ
คุณมีเสือพระวงศ์ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ แต่เสือพระวงศ์ผมใช้ดีผมใช้แล้วไม่หงุดหงิด
อ๋อ
แต่เสือพระวงศ์ก็ของจริงเหมือนกัน
ใช่
ไม่แต่ก็เขาก็ว่าหลวงพ่อวงศ์ท่านก็
เป็นสายหลวงพ่อ
อัญเชิญ
สาย
ปานใช
หลวงพ่อปานลงมาร่วมปลุกเสก
่ พ่อวงเนี่ยท่านนับถือหลวงพ่อปานมาก
ใช่ใช่
ใช่
หลวงพ่อปานนี่ก็น่าจะเป็นบรมครูของเกจิอีกหลายๆท่าน
ครับเป็นอาจารย์ใหญ่
ใช่ใช่
หลายท่านเลยครับ
เลยสมัยก่อนนะครับ
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมเล่าเรื่องแพะไง
อืม
ว่าหลวงพ่ออ่ำท่านก็จะมาเรียนกับหลวงพ่อปาน
อ๋อ
หลวงพ่ออีเนี่ยมาประหลัด
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ขิก
หลวงพ่ออี
ก็พ่อหยีก็
ครับผมครับ
วัดสัตหีบด้วย
ลูกศิษย์หลวงพ่อปาน
ครับสัตหีบ หลวงพ่อเหลือพวกเนี้ย
หลวงพ่อเหลือ
ครับ
ก็เหลือ
หลวงพ่ออีที่ทำไอ้เมียไอ้
ผม
ตะกรุด
ประหลัด
ก็เข้าใจ
ประหลัดขิก
ขิกครับ
ประหลัดขิก
ประหลัดขิก
ว่าหลวงปู่อีเนี่ยก็ไปเรียนกับ อาจารย์ของหลวงพ่อปานอีกทีหนึ่ง พ่อแตงอีกทีหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
มา
อ๋อมาเรียนกับหลวงพ่อปาน
สนิท
ครับครับ
เลย
ครับเรียนกับหลวงพ่อปานนี่
อ๋อเหรอ
หลวงพ่อปาน
อ๋อ
แหละหลวงพ่ออีอ่ะ
อ๋อ
คือสมัยก่อนเนาะถ้าเราบวชอ่ะก็แน่นอนเราก็ต้องเสาะหาครูบาอาจารย์ที่แบบนึกออก
ใช่ครับ
ใช่
ไหมเบอร์
แล้วเป็นเกจิ
ใช่ครับ
หนึ่งเบอร์สอง
สายตะวันออกด้วยกันไง
ใช่
เหมือนไปเรียนจุฬาเนี่ยใช่ไหมแล้ว
ไม่เคยเรียนกูเรียนราม
เขาใช่ อ๋อ ก็คงเรียนกับหลวงพ่อแถวบ้านอ่ะถ้างั้นอ่ะเหมือนกัน
อ๋อ เออ
เอาจริง
ละแวกเนี้ยถ้าก็จะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานทั้งนั้นแหละครับ
ๆอื
ฮะ
มอืมอืมอืม
แต่ดีอะดีคือยังไงคือ พี่หนูเล่าให้ฟังว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเริ่มแรกที่หลวงปู่ปานไปบวชที่วัดแจ้งใช่ไหม
ครับผม
ครับ
แต่ที่สำคัญคือกลับมาจำแล้วก็มาอยู่ที่วัดบ้านเกิดที่นี่เลย
ใช่
ครับ
แล้วก็คือโอเคอาจจะธุดงค์อาจจะไปเรียนฝึก
อืม
ใช่
นู่นนี่วิชานู่นนี่แต่ก็มาจำเพื่อให้รู้ว่าฉันบ้านเกิดฉันอยู่นี่
ครับ
ใช่
ครับ
และทำให้ดินแดนนี้มี
อืม มีการพัฒนา
อ่า
ดีไปในทิศทางที่ดี ผมว่าชอบอย่างเงี้ย
แต่ก็ใหญ่มากนะไม่น่าเชื่อนะโอ้บารมี
เฮ้ยเสือมาแล้วนะ
เพราะครูบาอาจารย์หลายท่านเกจิ
เสือมาแล้วนะ
เสือดำเสือดำ
บางท่านก็
อืม
ไปดังที่อื่นไม่ได้ดังที่บ้านเกิดตัวเองก็มีอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
โอเควันนี้เราก็เต็มอิ่มนะครับ
เต็มอิ่มเต็มอิ่มเลย
ครับครับ
ได้หมดเลยไม่
ครับ
ครับ
ว่าจะเป็นตั้งแต่ท่านรองเจ้าวาดแล้ว
อืม
เรามาให้ข้อมูลมาเล่าเรื่องประวัติแล้วก็มาเจอพวกพี่
แล้วก็เจอน้องท็อปอีกน้องท็อปพาเดินเที่ยว
ท็อปก็ให้ข้อมูลที่ดีขอบคุณน้องท็อปด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ทั้ง3 คนนะครับ
อืม ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณ
ครับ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 
ครับ
มากเลยครับสนุกสนุก
แล้วก็จะขอบคุณที่สุดก็คือขอบคุณเพื่อนๆแฟนๆเราที่ติดตามเรามาตลอด
ครับผม
ครับ
นะครับเราก็จะพยายามทำคลิปที่ให้ความรู้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปส่องอย่างเซียนจะไปทำเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยวันนี้
ใช่
ขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับผมแล้วมีโอกาสจะแวะมาเยี่ยมอีกครั้งนะครับหวัง
ครับ
อ่า
ว่าคงมาได้ยินข่าวดีอะไรบางอย่างจากพี่ว่า เองเอาไปเถอะอะไรเงี้ยนะครับครับผมแล้วพบกันใหม่กับส่องอย่างเซียนวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณมากครับ
เออ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
คร
ับ
สั
บ
สวัสดีครับ
วัสดีครับ ขอบคุณพี่ทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท็อปครับ